เมื่อเปรียบเทียบระหว่างการปลูกพืชกับปลูกต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นงานสร้างรายได้ได้เร็ว และเป็นงานที่ไม่สร้างภาระงาน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับงานใหญ่อย่างงานเลี้ยงวัวเนี่ยเป็นงานที่ลงทุนสูงแต่สร้างภาระ ผมเล่าท่านผู้ชมฟังเมื่อมาถึงจุดนี้ ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบดูว่า ถ้าเป็นตัวเราล่ะ เราจะเลือกเอางานแบบไหน อะไรคืองานที่ทำให้เราตัวลอยสบาย ไม่ต้องกังวลเวลาที่เราจะขับเคลื่อนหรือเดินไปข้างหน้า ยกตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้หลายๆ คนมีบ้านมีรถนั่นคือค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีค่าใช้จ่ายมันย่อมเป็นตัวฉุดรั้งเราไว้ทำให้เราไม่สามารถที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นผมฝากถึงทุกๆ คนนะครับว่าวันนี้อย่ามองที่งานที่เป็นภาระ แต่จงมองงานที่สร้างเงิน จงมองงานที่ทำให้เรายิ้มได้ทำให้เรามีความสุขทำให้เราสามารถเก็บรายได้ในระหว่างทาง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมสอบถามมานะครับ ในการที่เราคิดที่จะเริ่ม หาอนาคตหรือว่าสร้างงานใหม่ให้กับตัวเอง เราควรที่จะ มีวิธีการคิดอย่างไรและในการที่จะเลือกงานนั้นเราควรที่จะทำแบบไหน ผมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ผมอยากที่จะเอาประสบการณ์จากการทำโคกหนองนาของผมนะครับ แล้วก็สมัยที่ผมทำธุรกิจ มารวมกันแล้วก็ เล่าแชร์ไอเดียท่านผู้ชมฟังว่า เราจะต้องมีกรอบความคิดมีวิธีการอย่างไรเพื่อที่จะให้งานนั้นมันมีโอกาสที่จะสำเร็จลุล่วง พวกเราทุกคนต้องยอมรับนะครับว่าในการทำงานนั้นเราไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่างานนั้นมันจะออกมาสำเร็จ 100% หรือไม่ แต่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการวางแผนที่ดีโอกาสที่งานนั้นจะประสบความสำเร็จมันก็ค่อนข้างที่จะมีมากกว่างานที่ไม่ได้มีการวางแผน ถ้าผมจะเอาประสบการณ์ในการทำโคกหนองนาผมมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเผื่อท่านผู้ชมจะได้ไปวางกรอบ แนวคิดไปวางวิธีการในการที่จะขับเคลื่อนและเดินต่อว่า ในขณะนี้เราวางแผนว่าหลังเกษียณหรือว่าเราจะเริ่มต้นงานหรืออาชีพใหม่เราควรจะเริ่มต้นจากสโคปอย่างไรนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมเริ่มมาทำโคกหนองนาเนี่ยผมเริ่มจากการเลี้ยงวัว เพราะฉะนั้นการเลี้ยงวัวมันเป็นสัตว์ใหญ่มันค่อนข้างที่จะมีต้นทุน ทั้งต้นทุนเรื่องของตัววัวนะครับเรื่องของโรงเรือนในการเลี้ยงวัวและก็ต้องมีพื้นที่ในการที่จะปลูกหญ้าเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นการลงทุนที่ ใช้ทุนสูง และในขณะเดียวกันในระหว่างทางมันก็ยังมีต้นทุน ที่จะต้องใช้จ่ายในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันเครื่องตัดหญ้าค่าน้ำมันรถขนหญ้า ค่ากินอยู่ของเราหรือค่าฟางค่า อะไรต่างๆที่จะต้องให้วัวแม้กระทั่งการดูแลรักษาวัว เวลาที่วัวเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาที่วัว มีการต้องผสมเทียมหรืออะไรแบบนี้ครับมันมีการดูแลตลอด ถ้าจะเปรียบอาชีพการเลี้ยงวัว มันเหมือนกับการที่เราเริ่มต้นทำบริษัทหรือทำโรงงาน มันเหมือนโรงงานใหญ่เลยครับเพราะมันมีทุกอย่างมันมีทุกระบบเลยตั้งแต่ตัวสินค้าตั้งแต่ตัวผลิตภัณฑ์จนกระทั่งถึงตัวโรงเรือนหรือ warehouse ต่างๆนะครับโรงงานต่างๆเครื่องจักรต่างๆเสร็จแล้วทีนี้เมื่อผมกลับมาเปรียบเทียบกับการปลูกต้นไม้กับการเลี้ยงปลาเนี่ย การปลูกต้นไม้กับการเลี้ยงปลามันเหมือนกับเป็นจ็อบเล็กๆมันเหมือนกับงาน ที่ สร้างเงินได้แต่เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ใหญ่โตมันเหมือนกับว่าเราทำงานในแต่ละวันแต่เราสามารถที่จะ ดูความสำเร็จมันได้ เราสามารถที่จะมีรายรับเข้ามาได้อย่างคนที่ปลูกผักก็มีรายได้จากการขายผักทุกวันหรือคนที่เลี้ยงปลาก็สามารถที่จะตักปลาไปขายได้ทุกวัน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับตัววัวเนี่ย ค่อนข้างที่จะ สร้างรายได้ได้ช้านะครับ เสร็จแล้วทีนี้ เมื่อเรามาทำงานทั้งหมดโดยรวมและเมื่อประเมินแต่ละอย่างเป็นอย่างไร ในแต่ละวันเนี่ยผมจะเสียเวลาในการที่จะต้องดูแลเรื่องของวัวเนี่ยเยอะมากตั้งแต่การตัดหญ้าตั้งแต่เอาหญ้าให้วัวตั้งแต่ตีคอกวัวตั้งแต่หาน้ำหาท่าให้วัวนะครับแล้วก็วัวเนี่ยมันเป็นสัตว์ใหญ่มันชอบที่จะชนกันมันก็จะมีปัญหาอะไรจุกจิกตามมานะครับ ซึ่งเวลาที่มันเกิดปัญหามาเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหา มันก็ทำให้ไปเบียดบังเวลาในการที่จะดูแลเรื่องของปลาหรือว่าปลูกต้นไม้ ทำไมผมถึงเล่าเรื่องนี้ เพราะว่าผมอยากสื่อไปถึงท่านผู้ชมว่าในการที่เราจะเริ่มต้น วันนี้ผมอยากให้พวกเรามองว่าอะไรที่มันเป็นการลงทุนก้อนใหญ่อะไรที่มันเป็นการสร้างภาระให้เราผมอยากให้เราเนี่ยเอาไปเป็น กรณีสุดท้ายถ้าเราไม่มีทางเลือกที่จะทำ แต่สิ่งที่ดีที่สุดวันนี้ผมอยากให้เราทำจากจุดเล็ก เพราะผมมองเลยว่าอย่างการเลี้ยงปลาเนี่ยไม่ได้สร้างภาระให้ผมเลยเพราะว่าปลามันอยู่ในน้ำมันสามารถที่จะ หากินอะไรอยู่ในน้ำของมันได้โดยที่วันไหนที่เราไม่ได้ให้อาหารเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาสารวนหรือเป็นกังวล แต่วัวเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ขาดอาหารปุ๊บก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะต้องเอาใจใส่และดูแล อย่างต้นไม้นะครับพอเราปลูกเนี่ยเราอาจจะลด น้ำช่วงแรกนะครับแต่หลังจากนั้นมาถ้ามันเริ่มติดมันก็อยู่ของมันเองหรือถ้ามีฝนมามันก็ช่วยในการที่จะ เจริญเติบโตของต้นไม้ไปโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบระหว่างการปลูกพืชกับปลูกต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นงานสร้างรายได้ได้เร็วและเป็นงานที่ ไม่สร้างภาระงาน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับงานใหญ่อย่างงานเลี้ยงวัวเนี่ยเป็นงานที่ลงทุนสูงแต่สร้างภาระ ผมเล่าท่านผู้ชมฟังเมื่อมาถึงจุดนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบดูว่า ถ้าเป็นตัวเราล่ะเราจะเลือกเอางานแบบไหน อะไรคืองานที่ทำให้เราตัวลอยสบายไม่ต้องกังวลเวลาที่เราจะขับเคลื่อนหรือเดินไปข้างหน้า แต่ถ้าถามผมนะครับผมแนะนำท่านผู้ชมเสมอว่าให้ทำจากจุดเล็กๆให้ทำจากสิ่งเล็กๆที่มันสามารถสร้างรายได้ให้แต่ละวัน อย่างผมเนี่ยผมตัดสินใจเลี้ยงวัวซึ่งมันเป็นสัตว์ใหญ่เพราะฉะนั้นต้นทุนผมหมดไปกับเรื่องนี้เยอะมาก ถามว่าตอนนี้ผมต้องทำอย่างไรผมเสียเวลากับการดูแลเรื่องวัวเยอะมากตอนนี้กำลังประคับประคองพยายามที่จะ ลด จำนวนการเลี้ยงวัวลงและปรับขบวนการการเลี้ยงวัวลงเพื่อให้ ระบบของการเลี้ยงวัวเนี่ยมันสบายกับเรามากขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่า จะต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ แต่ถามว่ากำลังใจจากการทำโคกหนองนามันมาจากตรงไหน วันนี้กำลังใจจากการทำโคกหนองนามันมาจากปลามาจากต้นไม้ที่เราปลูก เพราะมันเป็นสิ่งที่เราปลูกลงไปหรือเลี้ยงแล้วเราไม่ต้องไปอะไรกับมันแต่ว่ามันสามารถที่จะดูแลชีวิตมันได้ แต่วันนี้วัวเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องดูแล 100% ไม่มีทางที่มันจะดูแลตัวมันเองได้เลย นี่คือปัญหาเพราะฉะนั้น เมื่อผมเล่ามาถึงตรงนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองกลับไปมองว่า คุณคิดที่จะทำอาชีพหรือคุณคิดที่จะเลือกงานอะไรเพื่อสร้างอนาคต วันนี้คุณได้ข้อมูลจากที่ผมพูดมาเนี่ย ท่านผู้ชม คิดว่ามันสามารถที่จะปรับใช้กับชีวิตเราได้ไหม ผมเห็นหลายๆคนเวลาคิดที่จะลงทุนหรือทำอาชีพพยายามที่จะใช้เงินที่สูงพยายามที่จะลงทุนในสิ่งที่ มันค่อนข้างที่จะสร้างภาระให้ตัวเอง มันก็เลยทำให้เวลาที่มันช็อตหรือเวลาที่มันเกิดปัญหามันจะเดินไปไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้หลายๆ คนมีบ้านมีรถนั่นคือค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีค่าใช้จ่ายมันย่อมเป็นตัวฉุดรั้งเราไว้ทำให้เราไม่สามารถที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นผมฝากถึงทุกๆ คนนะครับว่า วันนี้อย่ามองที่งานที่เป็นภาระ แต่จงมองงานที่สร้างเงิน จงมองงานที่ทำให้เรายิ้มได้ทำให้เรามีความสุขทำให้เราสามารถเก็บรายได้ในระหว่างทาง สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ช่วยให้ท่านผู้ชมได้มีมุมมองที่กว้างขึ้นในการที่จะเลือกอาชีพ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ